บัด อ่ะเดี๋ยวเสี่ยแกขับ เสี่ยแกขับเองอะ นี่มากันโอ้ตรงนั้นน่วมเลยนะ นี่ เป็นรุ่นแรกๆเลยครับ คล่องตัวดีนะรุ่นนี้นะ ไปแล้วเสี่ยแบงค์เรา อยู่ติดกันนะ กับพี่เพ โซนอำเภอเมืองบุรีรัมย์เรานะ นี่เรียกผ่านครวนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC นะ เดี๋ยวคลิปนี้ พามาดูรถไถครับ LC 508นะ45แรงม้าครับ เป็นตัวแรกๆเลยนะ นี่ เป็นรถของเสี่ยปรีชาครับ หนองไผ่โซนอำเภอเมืองบ้านบุรีรัมย์บ้านเรานะ นี่ เห็นว่าเป็นคนขับ มือใหม่ครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ ตาบุรีรัมย์ครับ เสี่ยปรีชาครับเสี่ยปรีชาสวัสดีครับผม FC ได้เลิกบานต้นไหนเนาะเสี่ย
ครับ
ได้เลิกบานต้นไหนครับ
เลิกวัดต้นเลย
เริ่มทิ้งช่วงแล้วนู่นคน ไถก็สวยเหมือนเดิมเลยเนาะ
กลัวจมฝั่งนู้นอ่ะตอนนี้กลัวมันจมฝั่งนู้น
อ๋อ น่วมครับทางนู้น
ครับมันน่วมเป็นที่ตุ่ม
อ๋อ
เป็นดินดาน
ครับ สามคันเลยบ่หรือว่าร่วมทีมครับ
ไม่ครับต่างหากครับ
ร่วมทีมกันบ่หรือว่าเขามาต่างหาก
ต่างหากครับเดี๋ยวรู้บ้านเดียวกัน
อ๋อ ครับ
มันจะมีแค่นั้นก็ลูกบ้านไอ้เล็กบ้านลูกเหมือนกัน
อ๋อ โอ้ เสี่ยฟอร์ด
ผมว่าเห็นยายกันไปเอ้าทำไมก็อยู่บ้านนี้อยู่บ่วะ
<laughs> กลับมาครับเมื่อกี้ฝนตกวิ่งไม่ได้รถตกทางเลย
อะไรนะพี่
รถตกทาง ตกอยู่ตรงนู้น ตอนฝนตกที่มาวิ่งรอบสุดท้ายเมื่อกี้ครับ ไอ้เดก้าสีเขียวๆลื่น เลยหยุดมันไปก่อนน้ำท่วมถึงเข่าน่ะ
ครับ
อ่ะมาดูครับ ครับมือใหม่ครับ นี่รอบนี้พัดไปนี่บ่บัด อ่ะเดี๋ยวเสียแกครับ เสียแกขับเองอ่ะ นี่ คล่องตัวดีครับเป็นรุ่นแรกๆนะ LC 508เสี่ยปรีชาครับเป็น FC เรานี่เองครับ <laughs> นี่ นี่ เทคนิคการเปิดหน้างานเปิด หัวคันนะ เปิดหน้าคันโอ้ตรงนั้นน่วมด้วยนะ นี่ นี่ สุดจัดครับ แต่แกโชว์เองนะ นี่เรามาถ่ายทีมงานรถไถ เห็นเป็นตัวแรกๆครับเป็นตัวเดียวกัน รุ่นที่ผมออกมานะ ออกตั้งแต่สมัย10 ปีที่แล้วนะ15-16 ปีที่แล้วเลยนะครับ LC 508ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว M50 นะ M5000 เป็นรุ่นแรกๆเลยครับ คล่องตัวดีนะรุ่นนี้นะ นี่ ถอยเอาไปเลยครับ ถอยใส่ถอยใส่นะ โอ้ตรงโดนน้ำนะ เสี่ยงเหมือนกันนะตรงนั้นนะ ต้องคอยยกผ่านไว้ด้วยครับ นี่ เดี๋ยวดูการทำงานรถไถนะ รอยไถนี่ค่อนข้างสวยครับ เนียนกริบ ไปแล้วเสี่ยแบงค์เรา อยู่ติดกันนะ กับพี่เท โซนอำเภอเมืองบุรีรัมย์เรานะ ไม่ ดูรอยไถครับ ค่อนข้างสวยนะ เรียบกริบ นี่ ตรงเป๊ะเลยครับ นู่นครับทีมงานเรา มาอยู่นู่นนะ ค่อนข้างทนนะ รุ่นแรกๆครับ อึด นี่ ขอบคุณ FC ครับที่ให้มาถ่ายทำวันนี้ นี่ LC 508ครับ ถ้าจำไม่ผิดคันนี้จะรุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะ45แรงม้าครับ ลังคูปต้านะ โอ้โห เดี๋ยวไปดูรอยไถ ปรับตั้งฐานยังไงได้สวยครับ บนรุ่นนี้จะเป็น6นะฐาน6เขาเรียกฐานพลวนครับ ไม่ค่อนข้างเนียนนะ ชมบรรยากาศครับ หน้างานทุ่งนา โอ้ย อีกหน้าหนึ่งก็พ้นแล้วนะ เขาเรียกว่าร่องอันตรายครับ ขอดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ เรียบร้อยครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้กันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ